สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็ พามาชม ไก่เหมือนเดิมครับ อันนี้เป็น เลี้ยงไก่นะครับในสวนป่านะครับ สวนป่าพยุงนะครับ นะครับ วันนี้ก็ได้ปล่อยนะครับ น้องไก่ออกมา เขาเรียกว่าอะไรนะกินพวกไส้เดือนกิน หนอนกินบ้งนะครับ ปกติก็จะ เลี้ยงไว้ในคอกนะครับ คอกปิดเนาะก็จะปล่อยออกมาวันละชั่วโมงถึง2ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าเราป้องกันสุนัขนะครับ สุนัขที่จะเข้ามานะครับทำร้ายเขานะครับ ก็ ถ้าเราได้เฝ้าเขานะครับ ก็จะไม่เป็นอันตรายนะครับ มันก็จะประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะครับ วันนี้ผมถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆชมเนาะ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไก่เขาเรียกว่าไก่เลือดผสมนะครับ ก็เป็น ไม่ใช่ไก่ที่เป็นตัวใหญ่นะครับ เป็นไก่ที่แบบตัวเล็กๆนะครับก็คือจะตัวใหญ่กว่าที่เป็นไก่แจ้นะครับ แต่ตัวเล็กกว่าที่เป็นไก่บ้านนะครับ ลักษณะก็ จะแบบตัวเล็กๆนะครับ ถามว่าคุ้นไหมนะครับ ก็อยู่ระดับหนึ่งนะครับ ก็ถ้าคนเลี้ยงนะครับ ก็จะสามารถที่จะแบบ เราก็เข้าใกล้เขาได้ในระดับหนึ่งนะครับ สวยงามนะครับเพื่อนๆ อันนี้มันเป็นฤดูฝนนะครับ ไก่ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นฤดูแบบ ฤดูแล้งๆหน่อยมันจะสีสวยมากนะครับ อันนี้ผมให้กินแบบ เป็นมะละกอนะครับ ที่จริงผมเลี้ยงไว้ประมาณ ช่วงที่มันเยอะนะครับ200กว่าตัวนะครับ ก็ มีปล่อยให้คนเอาไปดูแลแล้วนะครับ ก็มีบางส่วนแต่ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ปล่อยนะครับเพราะว่า กำลังที่จะขยายพันธุ์ออกไปอยู่นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นไก่แจ้นะครับ ตัวนี้เป็นไฮไลท์เลยถือว่าเป็นพระเอกเลยนะครับ นะครับ ก็ที่เป็นตัวลูกนะครับเพื่อนๆก็ ตัวนี้ยังไม่ได้มีนะครับ ยังไม่ได้มีออกมานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไป ดูในคอกนะครับ เพื่อนๆในคอกอยู่ตรงนั้นว่าจะมีไข่หรือเปล่านะเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูตรงนี้ก่อน นะครับ อยู่ฝั่งโน้นก็มีนะครับ ช่วงหนาวที่ผ่านมานะครับ เกือบ200ตัวนะครับ ตุยไปก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะครับ เป็นไก่แจ้ ไก่เลือดผสมนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ในสวนก็มันเป็นอีกาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ อีกาเนี่ยด้วยบรรยากาศที่มันเป็นป่านะครับนะ อีกาก็เยอะไก่มันก็กลัวนะครับ ค่อนข้างที่จะกลัวเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเถียงนานะครับ ให้ดูบรรยากาศนี่ก็เป็นคอกไก่ ดูให้ดูบรรยากาศคอกก่อนนะครับ อันนี้เป็น คอกหน้าฝนนะครับ เดี๋ยวต้องเอาแกบมาลงให้เขาละเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเอาแกบมาลง นะครับ มันค่อนข้างที่จะไอ้นั่นแหละ นะครับ สวยงามนะครับ ก็ที่จริงมีออเดอร์มาทักมาสอบถามนะครับ ไก่ทุกวันเลยนะครับ แต่ผมก็นะครับยังกำลังที่จะมีขยายพันธุ์ให้มันได้เยอะๆนะครับเพื่อนๆก็แล้วค่อยจะ ปล่อยออกไปนะครับ ไก่เลือดผสมเลี้ยงง่ายนะครับไอ้พวกนี้เลี้ยงง่ายเลยนะครับ ก็ผมก็จะให้เป็น รำข้าวนะครับ แล้วก็บวกกับเราปล่อยให้เขาออกมากิน อยู่ข้างนอกนะครับ ในสวนป่านะครับ ในสวนป่าของผมนะเดี๋ยวให้ดูก่อน นะครับ พื้นที่ก็นะครับ เกือบ3 ไร่นะครับ แต่เขาก็จะไม่ไปไหนไกลนะครับเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะกลัวเพราะว่าตรงนี้มันไม่มีคนอยู่นะครับ เพราะว่ากลางคืนผมก็จะ ล็อก เอาแบบเข้าคอกนะครับ ตรงนี้แล้วก็ล็อกประตูไว้นะครับ ก็ตอนเช้าก็มาให้อาหารนะครับ แล้วก็จะ เปิดให้เขามากินแล้วก็ปล่อยเลี้ยงนะครับ 1-2 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ กะว่าเขาอิ่มแล้วแล้วก็เอาเข้าคอกเหมือนเดิมนะครับ เพื่อให้เขาที่จะแบบไม่อึดอัดนะครับไก่ก็อารมณ์ดีนะครับ สุขภาพก็ดีด้วยนะครับ โรคก็ไม่มีนะครับ ไม่พบเท่าไหร่นะครับ ดู ฝั่งนี้อันนี้เป็น เรียกว่าเผือกนะครับเพื่อนๆเป็นเผือก ดูโหพริก โอ้ดกมากเลยนะครับ ปลูกไว้ต้นเดียว นะครับ นะครับผมก็จะนี่ครับอยู่ประมาณสวนอย่างเงี้ยพื้นที่เหมาะแก่การเลี้ยงไก่นะครับดู ถ้าแบบเราได้มาอยู่ตลอดเนี่ย เราได้ปล่อยเขาเนี่ยโหผมก็อยากจะปล่อยตลอดอยู่นะครับแต่ปัญหาคือว่าเราไม่ได้มาอยู่สักเท่าไหร่นะครับ มันก็ทำให้ นะครับเป็นอันตรายต่อเขานะครับ เพราะว่า หนึ่งก็คือหมาเนี่ยครับตัวปัจจัยสำคัญนะครับ แล้วก็พวกอีกาอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ สวยงามนะครับ ไก่เลือดผสมนี่นะครับ แต่ฝั่งนู้นนะครับ มันจะเป็นป่านะผมให้ดูก่อนแปลนกล้องให้ดู สาเหตุหนึ่งที่ผมไม่กล้าปล่อยออกมาเยอะเพราะว่าฝั่งนู้นนะครับ ไก่ป่าประมาณเป็นเกือบพันตัวได้นะมันอยู่ในป่านะซึ่งป่านี้มันจะอยู่อายุประมาณเกือบ40-50 ปีแล้วนะครับ เป็นป่าสัก อันนี้คือพื้นที่เกือบ100 ไร่นะครับเพื่อนๆนะ แล้วมันไม่มีเขาห้ามเข้าไงมันเป็นพื้นที่ของ อะไรนี่แหละของราชการสักอย่างนี่นะครับผมเขาห้ามเข้าไปนะครับ ทำให้แบบถ้าผมปล่อยไก่ผมออกมาเนี่ยผมกลัวแบบไอ้มันมาล่อกันไปนะครับนี่ไก่ผมเนี่ยผมก็เลย ต้องเลี้ยงให้มันคุ้นเราแล้วก็ ปล่อยออกวันละชั่วโมงนะครับ2 ชั่วโมงนี่เราเลี้ยงเอานะครับถ้าแบบเราปล่อยเลี้ยงธรรมชาติเนี่ย ผมมั่นใจว่าเข้าป่าแน่นอนนะครับ เดี๋ยวหายดูก่อนชอบกินมะละกอนะครับ สวยๆเลยนะครับ ไอ้หนุ่มน้อยก็มีนะครับ นี่หนุ่มน้อยกำลังจะขึ้นมา หนุ่มน้อยที่เป็นแบบหูขาวนะครับ ที่จริงไก่ผมมันจะแต้มหูขาวกับทุกตัวนะครับ ยกเว้นตัวไหนที่แบบมันอายุแบบมันเยอะๆแล้ว ไอ้หูมันก็จะแบบสีจางๆนะครับเพื่อนๆนี่ นี่แต่ถ้าเป็นตัวที่แบบวัยรุ่นขึ้นใหม่ มันจะแบบ เนี่ยคือแบบเหมือนแบบตัวเนี้ย สีหูมันจะชัดนะครับ ลักษณะก็จะเป็นกึ่งๆคล้ายๆไก่ป่าอยู่นะครับ นี่ตัวดำๆนี่นะครับ เป็นตัวนี้เป็นไก่ดำภูพานนะครับ มี เอามาเลี้ยงก็ พ่อแม่มันตุยไปแล้วครับ อันนี้เป็นรุ่นลูกเขาแล้วเหลือไว้นะครับ ไก่ดำภูพานนะครับ สวยงามอยู่ แต่เข้าใกล้ไม่ได้นะครับ หมายถึงว่าอยู่ได้ระยะแค่นี้แหละทำเป็นไม่สนใจเขานะครับ ถ้าแบบเราสนใจเขาเกินไปเขาก็ จะไม่ให้เราเข้าใกล้นะครับต้องทำเป็นแบบไม่สนใจนะครับ มันไม่ใช่พวกไก่พันธุ์นะครับ ก็นั่นนะครับ ก็ที่จริงอ่ะผมปล่อยไปหลายรุ่นแล้วครับ ผมเลี้ยงไก่มา2 ปีนะครับเลี้ยงไก่มา2 ปีก็ปล่อยให้คนอื่นไปดูแลนะครับ แล้วเราก็ เอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไว้ขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ ที่แม่สีเทานี้ก็ให้ลูกมาหลายตัวแล้ว ปล่อยไปหลายตัวแล้วนะครับ มีแต่รุ่นลูกทั้งหมดละรุ่นพ่อรุ่นแม่ไปกันหมดแล้ว นี่ครับมันชอบกินมะละกอนะครับ มะละกอก็อยู่ในสวนผมนะครับเพื่อนๆในต้นมะละกอนะครับ เดี๋ยวผมจะคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพาไปชมสวน มะละกอแล้วก็สวนน้อยนานะครับ สวยงามเลยนะครับ ไก่เลือดผสมเลี้ยงง่ายขยายพันธุ์ใบนะครับ ถ้าเราได้ ดูแลใส่ใจเขาดีๆนะครับสวยงามสีสวยนะครับ ถ้าเราแบบได้ปล่อยให้เขาเลี้ยงธรรมชาติน่ะสีแบบจะสวยชัดนะครับ นี่ นะครับ ตัววัยรุ่นนะครับ ตัววัยรุ่น อันนี้เป็น แจ้คอทองนะครับ ตัวนี้ผสมพันธุ์นะครับ ตัวนี้เกิดจาก ตัวสีทองทองนะครับ เดี๋ยวนะผมจะให้เพื่อนๆดู มันเกิดจากตัวแม่ตัวแจ้นะครับ ที่แบบมันหูตัวแม่ที่มันเป็นไก่แจ้ตัวสีขาวนะครับ เดี๋ยวผมไม่เห็นแล้ว เดี๋ยวเป็นกล้องให้ดูก่อน นี่ครับ ไก่แจ้ตัวแม่ที่มันเป็นตัวสีขาวนี่ครับ นี่ ตัวด้านในครับ มันเป็นไก่แจ้นะครับ ประมาณนั้นแหละนี่ไก่แจ้ตัวสีขาว มันผสมกับตัวผู้นะครับนี่ตัวผู้ประมาณนี้แหละ นี่นะครับเดี๋ยวมันออกมาเป็น ตัวผู้ที่เป็นไก่แจ้คอทอง ตัวนี้ครับนี่เพื่อนสวยงามเลยนะครับ มันก็จะแบบนี่ให้ดูกันตัวนี้ มันจะผ่าเหล่าไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆเนาะ เพราะว่าเราเลี้ยงแบบผสมผสานไปนะครับผมไม่ชอบให้มันเป็น พันธุ์เดียวหรอกชอบให้แบบว่ามันแตกแบบเวลามันออก สีออก อะไรไปอย่างนี้ครับหลายๆพันธุ์อ่ะผมชอบ ให้มันแบบว่ามัน ดูแบบมันมีสีที่แตกต่างกันนะครับเพื่อนๆสวยงามเลยนะครับ นี่อยู่ประมาณนี้เริ่มที่จะคุ้นกันแล้ว กินมะละกอนะครับ นี่ครับก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะเลี้ยงไก่ผสมผสานนะครับโอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ